สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ซึ่งจะเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า โอเค พลังงานของตัวคุณนะฮะ ในตอนนี้คุณได้ The Magician นะครับผมพลังงานในตัวคุณ The Magician เป็นช่วงเวลาที่ ตัวคุณกำลังพยายามจะลงมือทำบางส่วนของพวกคุณ ลงมือทำอะไรบางอย่างไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในพลังงานในเรื่องของการงานและก็เรื่องของความสัมพันธ์เดี๋ยวเราเริ่มต้นเรื่องของความสัมพันธ์ก่อนนะฮะแต่ว่า The Magician เป็นลักษณะที่อันที่หนึ่ง สภาวะในตอนนี้เนี่ยคุณจะได้เข้าใจสถานการณ์อะไรอย่างถ่องแท้นะอย่างท่องแท้ท่องท่องแท้อย่างถ่องแท้แบบทะลุไปเลยนะครับผมแบบเข้าใจทะลุปลุกโปร่งว่าเออสิ่งนี้มันหมายถึงอะไรสำหรับตัวคุณสิ่งนี้มีคุณค่าสิ่งนี้มีความสำคัญสิ่งนี้มีประโยชน์สิ่งนี้ไม่มีประโยชน์นะฮะสำหรับตัวคุณคุณจะเห็นมันอย่างชัดเจนนะครับผมด้วยพลังงาน The Magician บางส่วนของพวกคุณเนี่ย จะนำความรู้จะนำสิ่งที่คุณมีนำความเข้าใจ ต่างๆเข้ามา สร้างและทำให้เกิดประโยชน์นะครับผมเพราะว่า The Magician เนี่ยเป็นผู้ที่รู้ธาตุทั้งสี่ของตัวเรานะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำธาตุธาตุดินธาตุไฟธาตุลมธาตุน้ำนะครับผม แล้วกำลังจะ ปฏิบัติหรือทำบางสิ่งบางอย่างเพื่อนำไปสู่สิ่งที่เป็นรูปธรรมนะคือการเปลี่ยนแปลงจากความคิดไปเป็นการกระทำมากขึ้นนะ The Magician นะครับผม สำหรับตัวใครที่กำลังศึกษาหาความรู้อยู่ The Magician นี่ยังหมายความว่าคุณจะได้ประสบความสำเร็จในการ ทำงานนั้นทำศึกษานั้นนะครับผมส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมก็คิดว่าก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมถ้าเกิดคุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยคุณจะได้รู้ว่าเออนี่คือความสัมพันธ์ที่คุณต้องการจริงๆส่วนถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ดีมันก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนคนนี้ไม่แมทช์กับตัวเราคนคนนี้ไม่ใช่เนื้อคู่ของตัวเราหรือคนคนนี้ไม่ใช่ สิ่งที่เราต้องการนะครับเป็นเป็นสภาวะที่คุณรู้อย่างชัดเจนและลงมือทำหรือกำลังจะลงมือทำเป็นลักษณะนั้นฮะ คราวนี้พลังงานในอดีตนะครับคุณได้ Eight of Swords King of Cups The Devil นะครับผมโอเค uh, Eight of Swords King of Cups The Devil ผมรู้สึกว่าสถานการณ์ในอดีตน่ะมี คุณอาจจะหลงทางในบางส่วนไปตั้งใจอะไรไว้แต่ว่าสิ่งที่คุณตั้งใจกลับส่งผลอีกแบบหนึ่งสำหรับตัวคุณด้วยพลังงานของ The Devil หรือแม้กระทั่งตัวคุณยึดติดอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ผลลัพธ์ของการตัดสินใจของคุณมันไม่ได้ออกมาในในรูปแบบที่มันควรจะเป็นนะครับ อ่า โอเคไหมฮะ คือมองสิ่งที่ มองสิ่งต่างๆที่ที่ ที่คุณเข้าใจ แตกต่างออกไปจากสิ่งที่มันเป็นนะครับโอเคพลังงานของ King of Cups Eight of Swords นะฮะผมรู้สึกว่า ในอดีตเนี่ยมันเคยมีข้อจำกัดต่างๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะเดี๋ยวเราเจาะพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณก่อนแล้วเดี๋ยวตามด้วยพลังงานเรื่องของการงานการเงินของคุณนะครับผมโอเค เรื่องของความสัมพันธ์คุณได้ <laughs> ชาวราศีพฤษภนะฮะ โอ้ย The Devil นะครับผมคุณได้ Double Devil ผมรู้สึกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะเป็นการยึดติดอะไรซึ่งผมพอจะเข้าใจสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นคน move on ยากอ่ะเป็นคนลุกยากนะฮะ แต่ณจุดนี้เนี่ย มันด้วยพลังงาน The Magician คุณจะต้องลงมือทำแล้วคุณจะต้องไปแล้วคุณจะต้องเดินแล้วคุณจะต้อง move แล้วนะครับผมคุณได้ Double Devil อย่างเงี้ยผมเรียกว่า Double Down นะฮะสำหรับใครที่เป็น เอฟ ซี จะรู้อยู่แล้วว่าไอ้ Double Down ของผมมันคืออะไรนะฮะโอเคสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับผม The Devil กับ The Devil หรือการที่มีไพ่สองใบต่างสำรับกันสองสำรับเนี่ยไพ่เหมือนกัน ขึ้นมาพลังงานเดียวกันแสดงว่าพลังงานจักรวาลเนี่ยต้องการจะบอกคุณย้ำๆว่าเอ้ยเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้อย่างเช่นในกรณีนี้เนี่ยคือ The Devil เป็นลักษณะที่ มันวนแล้วก็จมอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่เป็นประโยชน์กับตัวคุณนะฮะ The Devil นะครับผมโอเค หรือคุณอาจจะติดอยู่กับความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถตัดได้ง่ายๆไม่ว่าอาจจะเป็นลูกอาจจะเป็น หุ้นส่วน partner คุณตัดหุ้นส่วน partner ได้ง่ายไหมผมคิดว่าไม่ง่ายนะฮะ เพราะมันจะต้องมีเรื่องของทรัพย์สินมีเรื่องของนู่นนี่นั่นมาเคลียร์นะฮะซึ่งผมคิดว่า ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายโอเค ได้ The Devil Six of Pentacles และ Ten of Pentacles อีกแล้วนะครับ อีกแล้วนะฮะ ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์เรื่องของความสัมพันธ์น่ะ ไม่ผมรู้สึกว่ามันจะเจอสถานการณ์ที่ไม่ยุติธรรมไม่เท่าเทียมกันนะฮะด้วยพลังงานของ Six of Pentacles นะฮะผมรู้สึกว่า มันมีสองกรณีก็คือคุณเป็นฝ่ายรับอย่างเดียวนะครับผมคุณทำตอบแทนหรือว่าอะไรไม่ได้เขาไม่รับส่วนนั้น หรือคุณเป็นฝ่ายที่ทำอย่างเดียวแล้วเขาไม่ได้รู้สึก มีบุญคุณหรือว่ารู้สึกซาบซึ้งในสิ่งที่คุณทำนะครับในความสัมพันธ์นี้ซึ่งมันเปล่าประโยชน์มากๆนะฮะสำหรับ The Devil Six of Pentacles Ten of Pentacles ผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มีความเกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพย์สินเป็นอย่างมากนะฮะหรืออาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว หรือมรดกหรือทรัพย์สินของครอบครัวนะครับผมอืม โอเค ต่อนะฮะต่อในเรื่องของการงานโชคลาภแล้วก็สิ่งที่ ผมยังไม่ได้กล่าวถึงนะครับผมโอเค พลังงานในอดีตนะฮะในเรื่องของการงานของคุณผมรู้สึกว่าคุณอยากจะคือคุณคุณรู้แหละ คุณรู้แล้วคุณอยากจะออกจากงานนี้ใจจะแย่นะฮะคุณออกจะอยากจะออกจากธุรกิจนี้คุณอยากจะออกจากตำแหน่งนี้ คุณอยากจะออกจากงานนี้ใจใจจะขาดแต่คุณไม่กล้านะครับคุณไม่กล้าออกนะฮะ คุณไม่กล้าออกคุณคิดว่าเฮ้ย แล้วจะทำอะไรแล้วจะเอาอะไรกินหรือว่าอะไรแบบนี้นะผมรู้สึกว่านี่คือสภาวะที่คุณเหมือนกับมืดแปดด้านด้วยพลังงานของแปดดาบนะฮะ Eight of Swords นะฮะ อืม มาดูครับว่าในเรื่องของการงานได้ Ten of Cups The Emperor The Hangman อืมโอเคผมพอจะเข้าใจนะแต่ผมบอกเลยนะครับว่าในเรื่องของการงานเนี่ยมันมีโอกาสอยู่ข้างหน้าจริงๆถ้าเกิดคุณ ไม่จัดการสถานการณ์ในปัจจุบันให้เสร็จสิ้นก่อนเนี่ยผมคิดว่าการที่ คุณจะเดินต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างยากลำบากทีเดียวสำหรับตัวคุณเองนะฮะ The Hangman The Emperor เป็นลักษณะที่ <coughs> คุณรู้ว่ามีโอกาสที่ดีอยู่ข้างหน้านะครับผมคุณรู้แต่คุณไม่ลงมือทำผมรู้สึกว่าคุณปล่อยให้ โอกาสมันสูญเสียไปโอกาสมันเสียโอกาสตรงนั้นไปเพราะอะไรเพราะ The Emperor เนี่ยนะครับ ทุกๆครั้งที่ตัวคุณจะขยับ คุณจะมีความคิดอะไรบางอย่างที่มาป้องกัน หรือมากระทบเพื่อไม่ให้คุณก้าวขาหรือสถานการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้คุณก้าวขาออกไปนะครับซึ่งผมคิดว่ามันเปล่าประโยชน์มากๆสำหรับตัวคุณนะถ้าคุณทำแบบนั้นนะครับผมโอเคไหมอ่า นี่คือพลังงานในอดีตนะฮะ พลังงานในปัจจุบันสิ่งที่คุณทำนะฮะ และคุณควรทำ คุณได้ King of Pentacles The Tower Eight of Wands อืม King of Pentacles นะฮะ ณ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่ Set Zero เริ่มต้นใหม่แล้วคุณจะได้ความสนับสนุน The Tower มันหมายถึงในปัจจุบันเนี้ยคุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างที่คาดไม่ถึงหรือกระทันหันนะครับผม The Tower นะ ซึ่งผมคิดว่าสำหรับตัวคุณแล้วอ่ะค่อนข้างจริงๆแล้วค่อนข้างเป็นประโยชน์ เพราะว่าเป็นการล้างไพ่เป็นเป็นการเคลียร์สถานการณ์เป็นการเริ่มต้นในสิ่งที่คุณเองคิดว่าคุณเริ่มต้นไม่ได้ในอดีตนะครับผม เป็นสิ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยนี่คืออุปสรรคนี่คือข้อจำกัดนะมันทำให้คุณมันทำให้คุณเสียโอกาสมาหลายรอบ ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าในเรื่องของการงานของคุณ ในปัจจุบันเนี่ยคุณไม่ได้เริ่มแล้วคุณไม่ได้คว้าโอกาสตรงนั้นไปผมรู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันกำลังจบสิ้นลงนะครับผม Eight of Wands King of Pentacles ผมรู้สึกว่าจากนี้จากนี้ในปัจจุบันเนี่ยสิ่งไหนที่ไม่สำคัญสำหรับตัวคุณมันจะหายไปนะครับและสิ่งไหนที่สำคัญมันจะค่อยๆปรากฏขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังงานของ Eight of Wands นะฮะเออผมรู้สึกว่าในปัจจุบันเนี้ย ตัวคุณจะเป็นอิสระจากสิ่งต่างๆ และคุณจะเริ่มต้นได้นะครับผม แถมในช่วงนี้ King of Pentacles ผมรู้สึกว่าคุณพร้อมมากกว่าในอดีต คุณพร้อมมากกว่าในอดีต ถึงแม้ว่าสภาพจิตใจของคุณอาจจะไม่ดี แต่ว่าสถานการณ์อื่นๆ ไม่ว่าจะเรื่องของสิ่งแวดล้อม คนช่วยเหลืออาจะดีนะครับ ด้วยพลังงานของ King of Pentacles โดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินหรือการลงทุนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะ จุดนี้เป็นจุดที่ควรที่จะทำนะครับผมโอเค clarify นะครับในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณ สิ่งที่เป็น The Tower นะฮะ สิ่งที่เป็น The Tower มันหมายถึงอะไรนะครับผม สิ่งที่เป็น The Tower คุณได้ <coughs> Seven of Pentacles Eight of Swords Queen of Swords เป็นนั่นไง เป็นการที่คุณสถานการณ์นี้จะลบล้างข้อเสียเปรียบบางอย่างนะฮะ สถานการณ์นี้จะเป็นสถานการณ์ที่ลบล้างข้อจำกัดบางอย่างที่คุณมีอยู่ในอดีตนะครับไปเป็นข้อได้เปรียบด้วยพลังงานของ Queen of Swords คุณจะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจและมีความที่สำคัญที่สุดที่คุณไม่มีในอดีตก็คือกล้าที่จะ move on นะฮะเพราะอะไรเพราะว่ามันไม่มีสิ่งนั้นอยู่แล้วนะครับมัน <coughs> สิ่งที่คุณกลัวหรือสิ่งที่คุณ สิ่งที่คุณ เขาเรียกอะไรไม่กล้าทำให้เป็นปัจจัยที่คุณไม่กล้าตัดสินใจในอดีตอ่ะมันสูญสูญหายมันพังทลายไปแล้วนะครับบางส่วนของคุณอาจจะหมายถึงศัตรูนะครับ บางส่วนของพวกคุณอาจจะหมายถึงอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ดีสำหรับตัวคุณนะฮะ <coughs> รวมไปถึงเรื่องงานด้วยงานเนี่ยบางทีงานน่ะถือว่าดีนะฮะแต่ว่าเรื่องของเพื่อนร่วมงานหรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นสิ่งแวดล้อมมันไม่ดีอ่า <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าก็จะก็จะหายไปในส่วนนั้นนะครับผมในเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะเออผมรู้สึกว่าเป็นจุดที่ ในในในส่วนของปัญหาหรือในส่วนของศัตรูหรือในส่วนของอาริอ่ะ มันค่อนข้างที่จะดีแล้วนะครับผมโอเคดีอย่างน้อยดีกว่าในอดีตแน่ๆนะฮะด้วยพลังงานของ The Devil คราวนี้ในเรื่องของการงานจะเป็นอย่างไรในเมื่อสิ่งต่างๆที่คุณทำอยู่อ่ะมัน <coughs> มัน ถึงจุดที่จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงพูดง่ายๆว่าอาจจะธุรกิจแล้วก็อาจจะ ทำต่อไปไม่ได้แบบนั้นนะฮะแล้วก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนนะครับผมพลังงานของการงานของคุณโชคลาภนะฮะการเงินของคุณคุณได้ Two of Cups Six of Cups The Stars นะฮะผมรู้สึกว่านี่คือจุดมุ่งหมายเป้าหมายการเริ่มต้นใหม่ <coughs> ของคุณ <coughs> The Star โอเคไหมฮะผมรู้สึกว่า คุณรอพลังงานนี้มานานมากๆแล้วนะครับผมจนกระทั่ง ตอนนี้พลังงานในเรื่องของโอกาสการงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมันมันพุ่งเป้ามาที่คุณมันจะต้องเป็นคุณและไม่ใช่คนอื่นสำหรับใครที่เบื่อกับการ เอ่อเขาเรียกอะไรเป็นตัวสำรองถูกเลือกแต่ไม่ได้ในถูกถูกเลือกขึ้นไปในรายชื่อแต่ไม่ได้รับเลือกจริงๆไม่ได้ไม่ได้เริ่มต้นไม่ได้ทำอะไรใหม่จริงๆเนี่ยอ่าผมรู้สึกว่าณจุดนี้คุณจะได้แล้วนะครับผมซึ่ง เป็นพลังงานที่ดีสำหรับตัว The Magician ในอนาคตนะฮะคุณได้ Four of Cups Six of Pentacles และ Knight of Wands นะครับผมในอนาคตอันใกล้เนี่ยผมกลายเป็นว่าผมรู้สึกว่าในเรื่องของสถานการณ์เนี่ยมันจะดีขึ้นตามลำดับจนกระทั่งมันเหมือนกับสิ่งที่คุณทำไปในอดีตเนี่ยมันเริ่มไล่หลังมาเช่นถ้าเกิดในเรื่องของความสัมพันธ์อะมันจะเป็นลักษณะที่เขาอยากจะขอกลับมาหรือความสัมพันธ์ที่คุณติดต่อไปหลายๆคนก็แน่นอนนะฮะถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีคุณก็ต้องติดต่อเพื่อหาโอกาสให้กับตัวคุณถูกไหมฮะ สิ่งที่คุณตัดสินใจไปแล้วอะที่คุณตัดสินใจในรอบที่แล้ว มันส่งผลตอนนี้มันมันเริ่มเข้ามาแล้วมันเริ่มเข้ามามากจนเกินไป บางส่วนของพวกคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมากจนเกินไปแล้วไม่รู้จะตัดสินใจยังไงนะครับผมพลังงานของ Four of Cups Six of Pentacles พลังงานที่เข้ามาเนี่ยดีทุกๆจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานหรือเรื่องของความสัมพันธ์นะฮะและ Knight of Wands เป็นไปได้มากๆสิ่งที่มันเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้เนี่ยก็คือเหมือนกับ มันเป็นแรงเฉื่อยก็คือพูดง่ายๆว่าคุณทำทำทำไปจน สถานการณ์มันเริ่มขับเคลื่อนของตัวมันแล้วแล้ว <coughs> อพอมาถึงจุดนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะที่ผลลัพธ์มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาเพราะคุณได้ทำในอดีตไปแล้วนะครับผมโอเค <coughs> clarify นิดนึงแล้วกันนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ใบหนึ่งแล้วก็ในเรื่องของ การงานของคุณการเงินของคุณนะฮะในเรื่องของความสัมพันธ์ King of Swords คุณต้องเลือกเลือกแค่สิ่งที่ดีที่สุดของตัวคุณนะครับผมด้วยพลังงานของ King of Swords โอเคไหมฮะ King of Swords และในเรื่องของ การงานโชคลาภของคุณนะฮะ The Judgment นะครับคุณต้องเลือกแล้วนะฮะจุดนี้เป็นจุดที่ Point of no return นะใครหลายๆคนที่จะลงทุนลงทุนเลยนะครับใครที่จะเริ่มต้นงานใหม่ลงทำเลยนะฮะเพราะผมคิดว่าณจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่คุณเลือกได้แล้วนะฮะใครที่เลือกได้ก็ควรจะเลือกถูกไหมฮะ The Magician นี่คุ้มค่ามากๆสำหรับตัวคุณที่คุณได้เลือกนะครับผมคราวนี้ ถ้าสำหรับใครที่ต้องการปรึกษาส่วนตัว add LINE หมอปองนะครับผม M O R P O N G เก้า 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 นะครับวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมโชคดี เทวารักษ์